สวัสดีครับทุกท่านนะพวกผม Crazy Korn นะฮะ อยู่กับเกม Infinity Saga X นะครับผม เกมแนว Collectible RPG นะครับผม แล้วก็ผสมผสานกับการสร้างเมืองสร้างเมืองอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับอ่ะไปดูกันว่ามันเป็นอะไรแบบไหนยังไงกันบ้างนะฮะ ไปเลย นะฮะเข้ามาแล้วนี่ก็เป็นเมืองนะฮะที่เราแบบว่า จะต้องทรงต้องสร้างด้วยก็จะมีให้เก็บของนู่นนั่นนี่ นะครับอะไรอะไรเต็มแล้วก็ไม่รู้นะครับช่างมันตอนนี้มันคือรูปดาบคืออะไรวะ อ่ะมีอัปเกรดด้วยนะแล้วก็เทรนนิ่ง training นะครับผมก็ ต้องมีของให้เตรียมพร้อมนะครับผม ตัวเกมมีภาษาไทยไหมอ่ะเดี๋ยวลอง ดูก่อนเลย อ่ะเป็น setting นะครับผมอ้าวมีภาษาไทยนี่หว่านะครับตามนี้เลยนะอันนี้เป็น setting คุณภาพกราฟิกอะไรอย่างนี้นะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูระบบการเล่นนะครับผมว่ามันเป็นมันเป็นแบบไหนนะอ่ะมาที่ play ตรงนี้ครับผม นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของพวกการผจญภัย arena นู่นนั่นนี่ นะฮะ กดเข้าไปเลยแบบนี้ นะครับแล้วก็ อ่ะมาที่ด่านตรงนี้ก่อนละกัน นะครับก็จะมีการจัดทีมนะครับผม เนี่ยมันก็จะโหลดตรง Data นะมีระบบแพ้ทางนะครับนี่ ดินน้ำลมไฟนะศัตรูที่เจอนะครับขบวนทีมนะครับก็นี่เลยจัดทีมนะก็แค่คลิกออกคลิกเข้า ไม่มีอะไรยากเลย แบบนี้นะครับในเลเวลหนึ่งก็ลงมานะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนผู้นำได้นะครับผมก็ อ่าเดี๋ยวนะสมมติเลือกปุ๊บ คนนี้มีไหมอ่ะคนนี้มีพลังนะคนนี้ไม่มี นะครับก็ต้องเป็นคนนี้แหละนะครับเพราะว่ามี พลังความเป็นผู้นำอยู่คนเดียวนะครับเปลี่ยนการจัดขบวนก็คือเปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้ได้นะครับ แบบนี้ ปึ๊บนี่ หรือจะเป็นแบบนี้ อ่าเฮ้ยอ๋อนั่นแหละช่างมันนะครับสามารถเปลี่ยนได้ถึงเท่าไหร่ เจ็ดแบบนะครับผม ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือการเลือกอัตโนมัตินะครับไม่มีอะไรมาก นะครับผม โอเค นะครับด่านไหนที่ผ่านแล้วก็ สามารถกด ต่อสู้อัตโนมัติได้เลย นะครับแต่กวาดล้างเนี่ยมันต้องมีเจ้าตัวนี้มั้งเออนะครับ อ่ะไปเลยแล้วกันนะครับผมไปดูระบบ การเล่นด้านในว่ามันเป็น ยังไงนะฮะ <coughs> มาแล้วนะตัวเกมกดออโต้ไปได้เลยนะครับผม นะนี่มันก็จะโจมตีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบนี้เลยอึ้งมายังไง แสงสี อลังการงานสร้างครับผมยังไงเลย มาดิ มาดิ อ่าฮะ นี่ มาดิ ฟาดฟันฟาดฟัน นะครับเฮ้ยจะตายแล้วน้องตัวนี้ก็เหลือหนึ่งนะครับผมเมื่อกี้เพิ่งเอาลงมานะครับช่างมัน มาดิครับมาดิครับ อืม โจมตีมัน โอเคด่านนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไร ผิดแปลกไปจากเดิมนะครับผมมันก็ต้องชนะอยู่แล้วนะฮะ <laughs> เพราะด่านนี้มันสามดาวแล้วไง ครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับการเล่นไม่ได้ยากอะไร นี่ นะครับก็ไป dungeon ถัดไปได้เลยนะครับตรงนี้นะ โอเคครับผมก็มาดู arena กันดีกว่านะครับแล้วก็มันจะมีในเรื่องของ เอ่อ อะไรเนี่ยมหาวิหารนะครับ Red Boss อะไรเนี่ย Gifstone Arena อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับผมก็ พวกวิหารอะไรพวกนี้มันก็จะมี อ่าเป็นเป็นรายวันนะ จันทร์อาทิตย์เนี่ยจันทร์อาทิตย์พุธอาทิตย์อะไรเงี้ยก็จะมีเสาร์อาทิตย์นะครับผมก็ให้ลงวันละ สองครั้งนะฮะแล้วก็อันนี้ส่งไปสำรวจก็ เอา ฮีโร่นะฮะ ไปสำรวจแบบนี้ได้เลย นะครับเริ่มสำรวจ แต่ก็ต้องเคลียร์อะไรสักอย่างหนึ่งก่อนนะก็ช่างมันละกันนะครับมา arena เลยนะครับผม มันคงจะ reset ด้วยนะในในแต่ละวันหรือเปล่ามันมีจำนวนชั่วโมงอยู่ มาฮะเข้ามาแล้วครับผมนี่พลังพวกหลายแสนเลย นะครับบ้าบอที่สุดนะครับผมเราก็พร้อมสำหรับการแข่งขันนะ ก็ แหม ตายห่า ไม่เป็นไรฮะพลังแค่หมื่นเดียว นะครับผมก็ เราก็จะไปดูกันนะครับ นะในวัดก็หกหมื่นไปเลย นะครับเฮ้ยยังไม่ตั้งทีมนี่หว่าโธ่ ขึ้นเลย ลืมตั้งทีมมาโธ่ นะฮะโอเคครับ เดี๋ยวกลับมาใหม่กัน แหมขึ้นเลย นะเดี๋ยว arena ค่อยว่ากันนะครับผมมาดูการอัปเกรดตัวละครนะผมมาที่โซนตรงนี้ฮะ เออนะครับ <clears throat> นี่ก็จะมีตัวละครให้ อัปเกรดมากมายนะครับเดี๋ยวเราจัดน้องวิเวียนก่อนเลยนะครับผมนี่ครับ up level ไปเลย เลือกอัตโนมัติไปนะครับผม ก็ใช้ไปเลยครับ max ใช้เด็ ปุ๊บปับปุ๊บปับพอไปเลเวลเลเวลร้อยด้วยแปดเลยเหรอ อ่านได้เต็มที่ฮะ จบจบ นะครับนี่คือการอัพเลเวลนะครับผมแล้วก็ใส่ item นะครับอัตโนมัติไปเลย นะครับ skill ก็สามารถอัพได้นะครับผมแต่ว่าก็ต้องมีแต้มตรงนี้นิดหนึ่งนะครับแล้วก็เลเวลที่ต้องการด้วย นะครับส่วนอันอื่นๆเนี่ย ก็จะ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะนี่เป็นตัวละครที่ยังไม่มี นะครับในตัวอื่นๆก็ สามารถตีบวกอุปกรณ์ได้ด้วยนะครับนี่มีใช้ตรงนี้นะ เรากด max ไปเลยครับผม ยังไงสิ โอเค อะไรประมาณนี้อ๋อ ไม่ใช่ร้อยแปดแปดอันนี้ อันนี้อ่า ไอ้นี่อะไรวะ ไอ้ที่จะเอาไว้อัพดาวอ่ะเออนะครับแหมดูผิด แล้วเต็มสี่สิบห้านะ อืม อัพได้ไหม ค่าพลังค่ายตรงนี้ไม่พอนะ อ่าอันนี้บางอันก็ต้องใช้หนังสือนะฮะ นี่เห็นไหม อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการ อัพ level อัพ skill นะครับผมก็มีตัวละครทั้งหมดก็ ประมาณหนึ่งนะครับก็ ก็โอเคนะเยอะอยู่เยอะอยู่นะครับผม นะครับ จากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการ summon เปิดกาชานี่แหละ นะครับก็ไม่มีอะไรครับมีอันฟรีให้ดูแล้วสองอันนะครับผมมา เปิดกา summon summon เกมนี้ฮะ เอ้ยสีทองเลยเหรอโอ้โห ไง คลิกสักหนึ่งทีอ่ะไม่ใช่เนี่ยมัน หลอกเรานะครับผมแหม ในน้อง เลอานะฮะมาอีกสักหนึ่งตัวครับผม อ๋อมันสีทองหลอกอยู่แล้วนะครับผมขึ้นเลย นะครับเฮ้ยแม็กใหม่ว่ะ ไอ้ย่าคูณหกนะครับเอลทอสนะฮะเอามีงานนะไปครับผมจัดให้หมด skip ไปเลยแล้วกันนะครับผม ตัวกีกีแน่นอนนะครับ นะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการเปิดกาชานะอืมอันนี้ก็เป็นตู้แบบเพิ่มโอกาสได้ พี่คนนี้นะครับผมแฮมเล็ตนะฮะ ประมาณนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของอะไรเนี่ยมิส t ต r รีอะไรสักอย่าง กดเข้ามาสิ เออนี่ผมไม่รู้คืออะไรอ่ะ ขายเหรอ หรือไง ลองกดสิปุ๊บ มันเขียนว่าประชากรนะทุกคน แต่ว่าก็ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน อ่านก่อน แปล ช่างมันแล้วกันนะครับผมตามนั้น ที่เก็บเต็มนะครับว่าแบบนี้อ่ะต่อมาเขาเป็นบิดนะครับตรงนี้ก็คือเป็นการสร้างเมือง นะครับผมก็สิ่งปลูกสร้างนะฮะก็ จัดได้เลย เนี่ยครับเลย ไว้ตรงไหนก็แล้วแต่ อย่างนี้นะฮะ อ่านะครับผมส่วนพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็ใช้เพชรแต่สีขาวๆเนี่ย นะครับในการเปิดนะเดี๋ยวเปิดไปเลยครับผม อ่าหมดแล้ว ต้องรอนะ คือ เนี่ยนะก็ใช้เพชรอยู่เนี่ยมันกำลังดำเนินการอยู่นะครับผมดำเนินการเสร็จก็เปิดเลยในแบบนี้ นะครับเพื่อที่จะขยายพื้นที่ในการสร้างเมืองนะครับผม ก็มีอะไรก็สร้างๆไปฮะ ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรได้เหมือนกันนะครับผม นะ แต่เย็นที่เพื่อนบอกโอ้ หมดนะมาครับผมมา เปิดตรงนี้นิดนึง โอเคสร้างเมืองไปฮะ ซึ่งเมืองนี่ไม่รู้ว่า จะไว้รบกับใครหรือเปล่านะครับผมในอนาคต สร้างแม่งเลยจบๆใช้เพชรนะ ประมาณนี้แล้วกันเออนะครับสำหรับการสร้างเมืองมันก็มีอยู่แค่นี้แหละ นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ฮะ จะอัปเดตภายหลังเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นการตีมงตีเมืองอะไรหรือเปล่านะครับผม นะ แล้วก็มีพวก ranking battle record นะครับ Infinity Pass ก็คล้ายๆพวก Battle Pass นี่แหละนะครับ แล้วก็ โปรไฟล์เรานะฮะ ประวัติศาสตร์นู่นนั่นนี่ นะครับผม อ่ะนะครับ อะไรเนี่ยอัปเกรดอ๋อนี่นี่นี่มันมีพวกอัปเกรดอัปเกรดนะ เออ นี่อัปเกรดก่อน อ๋อนี่ทหาร โอเคผมเข้าใจแล้วตรงนี้มันคือ ทหารนะคิดว่าน่าจะไว้รบ ในภายภาคหน้านะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคครับผมมีอะไรเพิ่มเติมไหมมีโปรไฟล์เราแล้วก็มีแค่นี้นะสิ่งปลูกสร้างก็จะมีที่บอก นะครับป้อมเลเวลสองนะปราการชั้นในก็จะมีพวก พวกวิญญาณพวกละพวกนี้นะพวกกีโร่นี่แหละเออนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ก็คือทหารนะเออก็ก็ ก็ไปอีกแบบนึงมี Battle Arena อะไรด้วยเนี่ย อ๋อ มันคืออันนี้นี่เองนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเจอกันไอ้ตรูด นะครับ อ่ะ ก็มี shop นะครับ มีเว้นต่างๆนะครับ ตรงนี้นะ อ่า ก็เติมตังไปนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของสายฟรีก็มีนะครับ นี่ฟรีรายวันนะ ได้การ์ดเปิดฮีโร่กันเลยทีเดียวเชียวนะ ก็ถือว่าดีนะ เออ นะครับผม สายเติมสายฟรีก็เล่นได้นะครับผม แต่ว่าก็อาจจะช้ากว่าคนอื่นนิดนึงนี่ รายสัปดาห์ให้ถึงห้าอันเลยนะครับผม แล้วก็ของรายเดือนด้วยก็มีอีกหนึ่งอัน <coughs> ประมาณนี้ อ่าฮะ อ่า อีเวนต์นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากตามนี้เลย มา เดี๋ยว summon ต่อ นะครับ หลักๆก็อาจจะต้องรอการเปิดพวกสงครามอะไรพวกนี้แหละ อันนี้เนี่ยมันคือตรงนี้แหละนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เออ นะครับ ก็เดี๋ยว ใคร อยากลองก็ไปลองกันดูนะครับ มา ได้การ์ดไอเชิญตัวนี้นะครับผม skip ไปเลยแล้วกันนะ เอ้ย เฮ้ย มันมีแบบแปลกประหลาดสองอันนะฮะ เปิดดิ ชวิงนี่แฮมเล็ตคูณเจ็ด เอ้า ไม่ได้เป็นตัวด้วย ตายแล้ว ได้เป็นเศษนะครับผม เกมนี้นะ เฮ้ย โหดร้ายว่ะ แหม โอ้โห ร้อยแปดสิบแปดนะครับ กว่าจะเปิดตัวละครได้นะ เฮ้ย มันโหดจังวะ โอ้โห ค่อนข้างใช้ได้นะ เกมนี้นะ ไม่น่าเราจะไปถึงแจกไอ้ เปิดตัวละครตั้ง วันละอันวันละอันนะครับผม อ่ะ มา เปิดอีกที ยังไง อืม ไม่มีแบบ แปลกประหลาดอันนึงจะได้น้องคนนี้ละ เปิดเลย มา ให้หมด จักรวาล เปิดอีกทีครับ สคริปต์มา ยังไง วิเวียน มันก็ได้แค่ทีละสองทีละห้าเนี่ยร้อยแปดสิบแปดเนี่ยโหดเกินตายแล้ว <laughs> นะครับ นี่น่าจะเป็นพวกตัวกีกี้นะ สิบกว่าอันก็ ปลดล็อกได้แล้ว เนี่ยเห็นไหม สีมันบ่งบอกถึงความกี้ <laughs> เอาเอาเปิดดิมาจบจบ นี่ ไม่น่าใช่นะเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ก็ร้อยเอาแปดสิบแปด โหดไป มาฮะอ่ะช่างมันแล้วกัน อย่าไปสนนะผม อืม อ่ะมี up level มาประมาณนี้นะครับผม up น้องน้องอีกได้ไหม ตีบวกสักหน่อยสิหนู ได้มาใหม่ก็ต้องตีซะหน่อย มาสิครับ มาสิครับ หม ดดาบนะฮะ up level ไหม up ไปเลยจบจบ เลเวลสิบเอ็ดนะครับผม ประมาณนี้นะ ตีบอกกันมา อ่าโอเคก็คงจะสุดแค่นี้แหละมั้ง นะฮะใส่อัตโนมัตินิดนึง ไม่มีแล้วนะครับเอามีอันนี้น้องน้องคนนี้มี up skill นะฮะ อ่าเราก็ต้อง up ไปก่อนนะครับผมนี่ สร้าง damage สามร้อยสี่สิบ นะครับ โอเค นี่คนนี้มีตีบทได้ไหม ตีบทให้หมดครับเดี๋ยวเราจะไปลุย arena กันนะในช่วงท้ายนี้นะ เมื่อกี้ไม่ได้ตั้ง ทีมเอาไว้นะครับผมเอาแตกว่าเฮ้ย อือ นะครับ up skill ได้นี่ มาโอเคแค่นี้แหละ ไปฮะ เดี๋ยวเรารับ quest ก่อนอ๋อ quest มีแค่นี้ช่างมัน arena กันเถอะ มานะฮะก็ทำการจัดทีมก่อนนะครับแล้วก็จะมีพวกร้านค้าด้วยนะ แม่งอัปเดตภายหลังอีกบ้าบอ ผมจัดแบบนี้เลยแล้วกัน แล้วก็เปลี่ยนผู้นำนิดนึงนะครับเพื่อ คนไหนมันที่มันมีวะอ๋อนี่นี่นี่ เออนะ เปลี่ยนขบวนได้ไหม เปลี่ยนขบวนเนี่ยมันมี นี่ด้วยนะแผงหน้าพลังชีวิตเพิ่มขึ้นพลังกาย อะไรแบบนี้นะฮะ นี่ โจมตีเวทนะครับอ๋อนี่เป็นสายเวท ด้านหลังเป็น crit damage นะด้านหน้าเป็นกายภาพนะครับ ประมาณนี้แล้วก็เอาน้องคนนี้มาขึ้นมาข้างหน้าดีกว่าเพิ่มกายภาพสักหน่อย นะครับจัดทีมไปแบบนี้แล้วกันนะครับผมมา พร้อมสำหรับการแข่งขันนะครับผม เท่าไหร่สี่หมื่น ก็ยังสู้เขาไม่ค่อยได้ นะครับตามสูตรนะ แต่เราไม่สน ลุย มาเลยครับผม มา อันดับกูหกพันได้ยังไงนะครับผม ทีมเรากี้กว่าเขาเยอะเลยนะครับหกพันเจอเลย มาเลยครับ เดี๋ยวอื้อหือสู้ไม่ได้แน่นอน อื้อ เป็นยังไงเป็นยังไง นะฮะตามนั้นครับผม ไม่อ่ะให้ดูกันครับผมว่ามันเป็นอย่างนี้ นะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน นะครับของปากของคอกันไปนะครับผมโอเคครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับเกมนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผม นะรอมันอัปเดต นะรอมันอัปเดตไอ้พวกนี้นะน่าจะเป็นพวกตีบ้งตีบ้านกันนั่นแหละนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับไปละ อ่ะตั้งค่าตัวนี้นะดูให้ดูแล้วนี่หว่าโอเคไปแล้วไปจริงแล้ว